ครับสวัสดีครับอยู่กับเราช่อง พลายทองเพชรนะครับ วันนี้
กลัวอะไรครับกลัวอะไรถอยหน้าถอยหลัง
ทองเพชรกลัวอะไรไม่รู้นะครับ อ๋อน่าจะเป็นน้องหมานะครับดูครับ ศึก วี เอส ระหว่าง ทองเพชรกับน้องหมานะครับ อ้าวมันจะเดินหนีครับ ดูมาหาคนนะมาหาพ่อนะครับ
คงจะบอกพ่อแล้วว่ากลัวน้องหมาหรือเปล่าครับ
ดูครับ โอ้โหเตะอีกแล้วครับ <laughs> ภาพแบบนี้หาดูได้ยากนะครับ ดูครับสุดยอดมาก อ้าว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  เตะพ่อครับโอ้โห
อยากอยากเยี่ยมอยากหยอกนะครับ
มันจะอยากหยอกอีกแล้วนะครับ อ้าวอ้าวอ้าว
อ้อนพ่อนะฮะ
ได้ยินเสียงหมานะครับโอ้ได้ยินเสียงน้องหมานะครับ อ่าอ่าดูดูจะกอดพ่อนะครับ
กลัวใครจะกลัวนะครับ
เหมือนจะกลัวน้องหมานะครับ โอ้โหล้มเลยนะครับ เอาอีกแล้วโอ้โหดูสองเม็ดครับ เหมือนกับเป็นตุ๊กตาให้เล่นนะครับโอ้ โอ้ย
ตายตายตาย
เหยียบด้วย เหยียบด้วยครับ โอ้ ภาพแบบนี้หาดูได้ยากนะครับ
อยากหยอกเล่นนะครับ
อยากยองนะครับเหมือนพ่อเป็นฟุตบอล
วิ่งวิ่งวิ่งแข่งกันนะครับวิ่งแข่งกัน
ไปแล้วครับไปแล้วครับ เหมือนพ่อเป็นฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ก็ไปไกลพอสมควรนะครับ โอ้โหวิ่งมาแล้วครับ อ่า ไล่ต่อนะครับ ไปอีกแล้วอันนี้แม่ทับทิมก็ น่าจะไปหาทองเพชรนะครับดูมาแล้วครับ
อยากวิ่งไล่ครับอยากวิ่งไล่
อยากวิ่งอะไรนะครับ ภาพภาพที่ต้อง อ้าวไกลนะครับดู
อะไร
นี่แม่ทับทิมก็กินได้อยู่นะครับ ทองเพชรอยากหยอกมานานแล้วนะครับ โอ้โหสุดยอดมากครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โหต้องหลบนะครับ เขาชนนะครับเผื่อผมล้ม โอ้โหล้มอีกแล้วนะครับ เพราะว่าดินก็ไม่เสมอกันนะครับ แม่ทับทิมก็กินได้อยู่ครับ ทองเพชรไปอีกแล้วครับไปคนเดียวครับ โอ้ได้ยินเสียงด้วย โอ้โหต้องถือเชือกนะครับ เพราะว่าทองเพชรเขาหยอกแรงเกินไปนะครับ เพราะว่าแรงคนกับแรงช้างไม่เหมือนกันนะครับ
มีการหันหน้าหันหลังนะครับ
มีการหันหน้าหันหลังอยากหยอกอีกนะครับ ไปอีกแล้วพ่อว่าก็วิ่งไปแล้วนะครับ มาแล้วครับ อ้าวหันโอ้โห เตะผมครับเมื่อกี้ ล้มมีแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนคุณแม่เตะนะครับทองเพชรเล่นแบบนี้ วิ่งมาอีกแล้วนะครับ นี่คุณ คุณแม่ก็กินยะกินกอไผ่อยู่นะครับ ทองเพชรไปไหนครับ ไปอีกแล้วไม่รู้ว่าไปไหนนะครับ ไปเล่นดินอยู่คนเดียวนะครับ ไปแล้วครับไม่สนใจใครแล้วครับ ดูว่าไปแล้ว นี่เรามาถ่ายไกลๆกันนะครับ แถวนี้ก็ไม่มีรถนะครับ ก็ไม่มีรถเท่าไหร่นะครับ ดูทองเพชรไปไกลมากครับ โอ้โห รถติดนั้น ดูว่าทองเพชร วันนี้เล่นเต็มที่นะครับ เพราะว่าเป็น ได้มาป่านะครับ ดูมาแล้ว ทองเพชรอยู่ในป่า เหมือนกับ ช้างป่าเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จักกลัวคน อ้าวอ้าว มีไม้ด้วย ดูครับ ดูครับแม่รับทีมไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราซูมกล้องไปนะครับ อ้าวทองเพชรเข้าป่าครับดู วิ่งแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อ่ะกลับ ซูมไกลๆครับก็ให้ดูระยะทางนะครับ ก็ไกลไปจากแม่อยู่นะครับ ดูมามาแล้ว มาแล้วครับวิ่งมาแล้ว อ้าว วิ่งไปทางไหนครับ เอาเอาเอา เราเสียงดังมาแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวทองเพชรก็จะวิ่งมาหาไหมครับเราต้อง เสียงเบาๆนะครับ เราจะซูมไปใกล้ๆอีก วิ่งแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ มีเสียงด้วยครับทองเพชรเดี๋ยวนี้มีเสียงด้วยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห โอ้โหสะดุดลมครับ วันนี้ไม่มีลูกบอลมาเล่นนะครับ นะฮะอิสระเต็มที่นะครับ ดูครับไปอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าไปไหน ช้างตัวเล็กเชือกอื่นเขาจะไม่ ห่างจาก แม่นะครับดูทองเพชรครับ ห่างจากแม่เยอะมากครับดูว่าวิ่งไปอีกแล้วครับ ไปเล่นต้นไม้ไปเล่น อันนี้ดูครับคุณแม่ก็อยู่ทางนู้น คุณลูกก็วิ่งเล่นทางนี้ โอ้ ไม่เหมือนทองเพชรไม่เหมือนช้างเชือกอื่นนะครับช้างตัวเล็กเชือกอื่นครับอันนี้ทองเพชรจะ ห่างจากแม่มากครับ เหมือนกับ ไม่รู้จะ รู้สึกกลัวอะไรเลยนะครับ ไปแล้ว โอ้โหดูครับวิ่งไปแล้ว เข้าป่าไปอีกแล้วเราจะซูมไปใกล้กัน มาครับมาแล้วมาแล้วครับ อ้าวอ้าวไปอีกแล้ว เหมือนหมูโอ้เหมือนหมูเลยครับที่วิ่งเล่น วิ่งเล่นในป่านะครับ อันนี้มันเห็นเหยียบน้ำนะครับตอนเพชรไม่กล้ามา เอาไปแล้วครับ โอ้โหได้ยิน ได้ยินเสียงเสียงด้วยนะครับเสียงชัดๆครับ เอฟ ซี ท่านใดอยาก อยากได้ยินเสียงของทองเพชรก็ รับชมดูเลยนะครับ ไปแล้ว เจ้าผิวมะกรูด โอ้โหไปแล้วครับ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  มันจะมาหาผมนะครับ มันจะมาบอกอะไรโอ้โหไม่ได้มาบอกอะไรครับจะมาเตะผมนะครับ ไปอีกแล้วโอ้โหสุดยอดมาก แล้วไปตัดไปฟังแม่ทับทิมนะครับนี่ก็ กินต้นไผ่อยู่นะครับ น่าจะกินต้นไผ่ยังไม่อิ่มนะครับ นี่ก็เป็นช่วงประมาณสี่โมงห้าโมง เย็นนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีก็พาทองเพชรมาเล่นครับ ไปอีกแล้วครับโอ้โห ดูครับ วันนี้ก็เล่นเต็มที่มากครับวันนี้ ถ้าทองเพชรมีเพื่อนเล่นคงจะ สนุกกว่านี้เอานี้เล่นคนเดียวนะครับ ดูครับ มาแล้ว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  โอ้โหโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหสะดุดล้มครับสะดุดล้ม ไปหาแม่อีกเช่นเดิม มาอีกแล้วครับ โอ้โหจะมาหาผมนะต้องหลบด่วน เอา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  ดูครับจะมาเตะผมไม่รู้เหมือนกันครับดูขาครับ เออเออได้ได้ยินเสียงหมาแล้วครับได้ยินเสียงสุนัขแล้วนะครับ ได้ยินเสียงน้องหมานะครับ ได้ยินแล้วครับดูครับดูหูครับกลางออกเลยนะครับ มาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับร้องแล้วนะครับไปแล้ว
ลองไปหาแม่แล้วครับ
ไปหาแม่แล้วนะครับ ครับได้ยินเสียงอีกได้ยินเสียงอีกแล้วครับ เหมือนตอนนี้ทองเพชรจะไม่กลัวแล้วนะครับ
วัดใจนะวัดใจ
วัดใจแล้วว่าจะสู้กับหมาดีไหมครับ จะสู้กับน้องหมาดีครับ
โอ้โหพี่อ่อนแล้วเริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วครับ เริ่มเหนื่อยแล้วอ่อนพ่อแล้วครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ